สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วายเอาแกงขี้เหล็กมาให้คุณตานะคะ วันนี้คุณตากำลังจะกินข้าวนะคะ นี่คุณตากำลังจะกินข้าว กับข้าวคุณตามีแต่น้ำพริกนะคะ
จับพริก
มาตาเอาใส่
ปลา
แกงหอยใส่ขี้เหล็กธรรมดานะคะ ไม่ใส่เครื่องมากเพราะว่า
มันแต่ไปกินข้าวข้าวถั่วอยู่
อ๋อจ้ะ เทแล้วเนาะพอเนาะ นี่แกงหอยนะคะ แกงแบบบ้านๆเรานะคะ ไม่ใส่กะทินะคะเพื่อนๆใส่ย่านางสมุนไพรนะคะ นี่มาทันคุณตากินข้าวพอดีเลยนะคะ นี่คุณตา ไปกินแกงหอย อ่า ไปกินแกงหอยแล้วกับข้าวคุณตาอยู่ไหนล่ะ โอ้นี่ไงกับข้าวคุณตาเหลือเนาะ ตากินข้าว ข้าวไรเบอรี่นะคะ นี่มีปลาเหลืออยู่คุณตา วางเลย เดี๋ยวจัดให้คุณตาก่อน ยายไปไหนไม่รู้เนาะเดินเข้าสวนแล้วคุณยายเดี๋ยวไปหาคุณยายที่สวนนะคะ อ่ะจัดให้คุณตาก่อน สายละคุณตาจะกินข้าวนะคะ นี่กับข้าวคุณตาน่าทานไหม นี่ไวๆก็ มาเยี่ยมคุณตานะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าสวนนะคะ อ่า คุณตากินข้าว นะอ่ะกินเลย ดูคุณตาปิ้งปลาเกือบลืมนะคะ เกือบลืมเพื่อนๆ เกือบไหม้เลย ปลาช่อนนะคะปลาช่อน อ่ะปิ้งต่อนะตา ปิ้งต่ออ่ะตาบอกว่าเอาวันนี้ปิดไว้มันจะได้สุกไวๆโอเค เนี่ยมันบ้านเรานะคะเพื่อนๆนี่ ความเป็นอยู่คุณตาเนาะ อ่า ตาอันนี้มันดำแล้วทิ้งไปเซอะมันดำแล้วนี่
โอ้ยน้ำมันจะทอดปลาแต่ว่าน
โอ้ทอดปลาตะวัน น้ำมันพืชหรือเปล่าเหมือนน้ำมันเอ้ยเหมือนน้ำมันหมู
ทอดปลาแต่ว่าน
อ่ะกินไปตาเราอยู่วิถีชีวิตบ้านๆเราเนาะ พออยู่พอกินไป อยู่กันสองตายายนะคะ เห็นนานมาแล้วตะกร้าเนี่ยตะกร้าอะไรนะนี่ ไหนดูสิ โอ้ตะกร้าถั่วดิน ถั่วลิสงเนาะที่นี่เรียกถั่วดินนะคะเพื่อนๆไหนดูสิ อืแกะดูหน่อย โอ้โห เม็ดยังสวยงามเลยนะคะ เม็ดยังสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคคุณตาอ่ะเอาไว้คืนเอาไว้ทำพันธุ์ ซอกแซกไปหมด นี่ก็ข้าวโพด อย่าคิดว่าไม่ออกนะคะเนี่ย
จ้ะคือ
โอ้มันนานแล้วเนาะมันนานละตายังไม่ได้ปลูกเลย ระวังปลาไหม้เด้อ ตารอปลาเหรอ ดูอีกทีสิ นี่กำลังเหลืองตากำลังเหลือง รออีก ไฟอ่อนเกินไปไหมเนี่ยตา ใส่ไฟอีกบ่ ใส่ไฟอีกบ่ อืม ไป ไปกินข้าว ตาไม่ค่อยได้ยินนะคะ ตาไม่ค่อยได้ยิน ไป ไปสวนกันดีกว่า มา ไปสวนตาดีกว่า เราจะไปดูมะละกอนะคะ ดูกล้วยเป็นยังไงบ้าง ดูกล้วยก่อนนะคะ โตหรือยัง โอ้ ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ยังงอนช้อยอยู่เลยนะคะ โอ้ สวยมากเลยนะคะ สวยสวยสวย อืม เดี๋ยวจะเก็บมากลับมาเก็บพริกสักสองสามเม็ดกัน ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็ยัง ยังไม่โตนะคะ ยังไม่โต ส่วนสะเดาที่สูงมากเลย ต้นนี้นะคะ สะเดา เนี่ยคงจะปลูก ปลูกเก็บไว้เอาไว้ใช้งานน่ะ ต้นสะเดานี้เนาะ อืม ตาก็ได้รดน้ำเป็นบางที่แล้วนะคะ ได้รดน้ำเป็นบางที่แล้ว ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนะคะ เยอะ เพราะว่าหน้าแล้งมาแล้วนะคะ คงลงอะไรมากไม่ได้ แรงตาก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ แรงคุณตาก็ไม่ไหว กล้วยต้นนี้ใหญ่มากเลย สูงด้วย สูงมากเลยนะคะ ก็ตัดไปหลายเครือแล้วมั้งนี่ ตัดไปหลายเครือแล้วเนาะ แตกหน่อใหม่ก็เยอะแยะเลยนะคะ โอ้โห ตัวนี้หักแล้ว โอ้ เสียดาย ตาเดินไม่มาไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย สงสัยไม่เห็นแน่ๆเลย หรือว่ายังไม่โต น่าจะเห็นอยู่เนาะ อุ้ย เพื่อนๆ ดูนี่มีบ่อด้วย โอ้ มีบ่อน้ำ โอ้ มาหลายครั้งแล้วไม่มาถึงนี่เลยนะคะ ไม่มาถึงนี่เลย โอ้ ดอกผักชี ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย นี่คือดอกนะคะ ดอกผักชีใบเลื่อย โอ้ นี่ทานได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวว่าจะเก็บก่อนนะคะ นี่ อุ๊ย โอ้ หนามแหลม โอ้ เดี๋ยวจะเก็บ ตัวนี้ไปกินกับซุปหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว วันหลังซุปหน่อไม้แล้วค่อยมาเอาดีกว่า วันนี้ไม่มีอะไรจะกินกับแกล้มเลยนะคะ โอ้ ดอกเยอะเลยนะคะ ดอกเยอะเลย ใบข้างล่างเป็นยังไงบ้าง โอ้ ใบข้างล่างก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ โอ้ หนาม มีหนามนะ โอ้โห หนามเจ็บมากเลย โอ้ มีหนามนะคะ มีหนาม โอ้ โอ้ นี่มีบ่อด้วย นี่ไงเพื่อนๆ นี่ไงที่ว่ากล้วยหักนะคะเพื่อนๆ ตาเห็นหรือเปล่านี่ กำลังสวยด้วยนะนี่ กำลังสวยด้วย หักเลยนะคะ หักเลย ต้นเล็กๆเองเนาะ รับน้ำหนักไม่ไหว โอ้ อือฮึ อืม ส่วนมากมาทุกครั้งก็ไม่มาไม่ถึงตรงนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าข้างหลังจะมี อ๋อมีอัญชันหลงเหลืออยู่เนาะ ตายังไม่ได้เก็บนะคะ ปีนี้ก็คงจะแรงไม่ไหวนะคะ เหี่ยวเฉาไปหมดเลยนะคะ คุณตาไม่ได้เข้าสวนมาถึงตรงนี้มั้ง ถ้าเข้ามาคงเก็บแล้วเนาะเพราะว่าเหี่ยวแล้ว เพราะว่าแห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว แห้งแล้วนะคะ ส่วนกล้วยก็กำลังสวยงามนะคะ มุมโน้นนะคะกำลังสวย อ๋อ โอ้เสียดายกล้วยนะคะ ไม่ต้องไปถามคุณตาเผื่อคุณตาไม่เห็นเนาะ หรือเห็นแต่รอให้โตเหรอ คงไม่โตหรอกเนาะหักขนาดนั้นแล้วอ่ะ อืม พาชมสวนคุณตาเล็กๆของคุณตานะคะ ถือโอกาสเดินมาเลยนะคะว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยไหมหลังจากที่แล้งมานะคะ ส่วนมะละกอยังลูกเยอะเหมือนเดิมนะคะ บ้านคุณตานะคะ อยู่กันตามลำพังนะคะ ตัวนี้สุก หามแล้วนะคะ ส่วนส่วนมากก็จะเป็นลูกหามหามเยอะนะคะนี่ อันนี้พันธุ์สวยด้วยนะนี่ไม่ไหวไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไร อ่า อะไร โกโก้ฮอลแลนด์ไอ อะไรนี่แหละนะ ส่วนมากไวๆไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์หรอกนะ รู้แต่ว่าสวยงามมาก กำลังหามนะคะเพื่อนๆ กำลังหาม อืม ตัวนี้ก็โอ้โห หยดย้อยเลยสวย จะโชว์นะคะเอาออกก่อน จะโชว์ จะโชว์ลูกมะละกอสวยๆให้ชมนะคะ โอ้ มีน้ำว้าข้างๆนะคะ พอได้กินคุณตาคุณยายนะคะ พอโตคุณยายก็ถือไปที่ร้านค้า เดินหลังค่อมๆนั่นน่ะนะคะ ไปตามลำพังนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม ไปวายสไตล์บ้านพามาชมสวนคุณตาเล็กๆพอได้อยู่ได้กินนะคะ พอเพียงเนาะ บ๊ายบายค่ะ